สวัสดีครับพบกับผม มิสเตอร์ดู Everything วันนี้ผมจะมาสอน สร้างสิ่งก่อสร้างเราเอาแบบเอาลงไอ้ command block นะครับ ประมาณแบบว่า ประมาณตัวอย่างเลยวะนี่ตัวอย่าง ประมาณตัวอย่างแบบนี้นะครับผมหาที่วางก่อน นี่ตัวอย่าง อะไรประมาณนี้ครับ ผมจะสอนให้ตั้งแต่แรกเลย ไม่เข้าใจก็ พิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยเอ้ยใต้โพสต์ใต้คลิปได้เลยครับ เริ่มเลยนะครับ ผมขอเก็บก่อนนะ ก่อนอื่นก็กะพิกัด มุมทะแยงเหมือนก็โคนทั่วๆไป ผมจะเอาตรงนี้ ใส่ โคนเข้าไป แล้วเอาเลขของมันมา แล้วก็หามุมทะแยงด้านบน ให้มันพ้นจากข้างล่าง น่าจะประมาณอันนี้ น่าจะได้ นี่นะครับ ก็พิกัดพวกนี้ไว้เสร็จปุ๊บ ผมจะไปตรงนี้ ตรงไหนก็ได้อะตรงไหนก็ได้ ตรงนี้แล้วกัน เพื่อที่จะเซต เข้าไป ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ไหมแต่สำหรับผมเอาตัวหนอนมาจากไปก๊อปพิมพ์ใน Google ตัวอย่างก็ประมาณ อ้าวหาย เคหายเลย ปิดไปแล้วสินะเนี่ย ผมไม่สามารถจะหาจากเป็น พิมพ์ได้ผมเลยใช้วิธีนี้แล้วกัน เฮ้อ ง่ายดีแล้วผมก็ เซตอะไร พวกนี้ก่อน ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็กด Add Shift เพื่อไม่ให้สูตรมันติด พอเสร็จปุ๊บจะก๊อปตรงนี้ถ้าคลิกขวาถ้าก๊อปลูกกิ้งตรงกลางไปเลยมันก็จะไปกดกับอันแรก ต้องกด Add ก่อนแล้วก็กด ลูกกิ้งตรงกลาง เชี่ยไม่ติดครับขอโทษ <laughs> Control นี่ เสร็จปุ๊บผมจะไปลองตรงนี้ ผมทำเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าสงสัยอะไรก็ถามเพิ่มเติม วางตรงนี้ โอ้เชี่ยแม่ง อะไรประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะมีหลายคนงง อาจจะไม่ทันที่ผมพูดก็ได้ วางเล่นแม่งเลย นี่ ไอ้ข้างหลังนี่ไม่ต้องสงสัยครับ ผมทดสอบ <laughs> ผิดพลาดไปหลายรอบมากเลยดูจากจำนวน ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ขออภัยด้วย แต่ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ถาม ใต้คลิปได้เลย ผมไปเลยนะครับสวัสดีครับ